รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง นางอัญภรณ์ เพ็งแจ่ม ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทับไฮ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต ห้า ด้านข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านทับไฮ ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลโศกแสง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบห้า ไร่ เขตพื้นที่บริการได้แก่ หมู่บ้านทับไฮ โรงเรียนบ้านทับไฮ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีบุคลากรจำนวน เก้า คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบ คน ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารงานของนางอัญภรณ์ เพ็งแจ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับไฮ รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ องค์ประกอบที่หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชนที่มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน มีวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้เครื่องมือ วัดผลและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุน การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ทางการศึกษามาใช้ในการแก้ปัญหา การจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่มีการติดตาม ประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารจัดการสถานศึกษาแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายดังนี้ ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป ด้านงานวิชาการ มีการจัดโครงการพัฒนาเด็กประถมวัยตามศักยภาพ โครงการนิเทศภายใน โครงการจัดหาและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ โครงการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล มีการส่งเสริมและพัฒนาครู ให้เข้าร่วมโครงการพัฒนาประสิทธิภาพบุคลากร ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดโครงการพัฒนาระบบบริหารงาน หนึ่ง โรงเรียนมีการจัดทำแผนงบประมาณประจำปี และแผนปฏิบัติราชการประจำปี สอง โรงเรียนมีการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเป็นระบบตามระเบียบกฎหมาย สาม มีการใช้จ่ายเงินตามแผนปฏิบัติการประจำปี และใช้เงินให้ถูกประเภท สี่ มีเจ้าหน้าที่การเงินและเจ้าหน้าที่พัสดุที่มีความรับผิดชอบ และมีความรู้ความสามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว ห้า การเงินและพัสดุจัดทำเอกสารต่างๆที่เป็นปัจจุบัน หก โรงเรียนจัดหาวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือ เทคโนโลยีที่ทันสมัยใช้ในการปฏิบัติงาน ด้านบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีโครงการต่างๆมากมาย เช่น โครงการจิตอาสาต้นแบบรักพงไพร โรงเรียนบ้านทับไฮ โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์จัดแหล่งเรียนรู้ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการวันสำคัญ การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจง บุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีการติดตาม ประเมินผล มีการรายงาน ดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงาน บริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์ และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ริเริ่ม พัฒนาสร้างความร่วมมือ อย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้าง คุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยี ดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทางวิชาชีพ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างอัตลักษณ์ของสถานศึกษา รูปแบบทับไฮโมเดล ภายใต้ระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ได้รับคำสั่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า เรื่อง การแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลาง และคณะกรรมการกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะครุภัณฑ์โต๊ะเก้าอี้ สำหรับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า โรงเรียนบ้านทับไฮ จัดทำคู่มือการเฝ้าระวัง ติดตาม และแผนเผชิญเหตุ รองรับการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานศึกษา ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จำนวน สาม เข็ม ครบทุกคน ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนทุกคนปลอดจากเชื้อไวรัสโคโรนา โรงเรียนบ้านทับไฮมีมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านทับไฮ ดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน อย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและรักษาวินัย